ค่ะ วันนี้เราจะมาทำชารางจืดชนิดหวานนะคะ ทำได้ทั้งร้อนและเย็น ก่อนอื่นเลยก็คือเราต้องมารู้จักกันก่อนว่าตัวรางจืดหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ตัวรางจืด สรรพคุณของรางจืดก็คือแก้ร้อนในกระหายน้ำ ทำให้ชุ่มคอและแก้สารพิษต่างๆที่ตกค้างได้ในร่างกายนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดความหวานก็คือนี่คือหญ้าหวานนะคะ หญ้าหวานนี่ก็คือสรรพคุณก็คือทำให้ ความหวานให้ความหวานแทนน้ำตาล คือเราจะใช้ตัวนี้เพราะว่าเราไม่อยากจะใช้น้ำตาลในการทำความหวาน เหมาะสำหรับคนที่ติดความหวานนะคะ ก็คือให้ลดละเลิกน้ำตาลแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็น มาทานตัวนี้แทนนะคะ สรรพคุณของหญ้าหวานนะคะ ก็คือให้ความหวานแทนน้ำตาล ใช้ได้และรักษาผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ต้องการควบคุมน้ำหนัก บำรุงตับอ่อน สมานแผล ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองนะคะ นี่ก็คือสรรพคุณของหญ้าหวาน หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป แต่ก็เลือกนิดนึงนะคะ ดูที่ว่าใบแห้งแล้วก็ไม่ดำหรือว่าไม่ขึ้นราค่ะ เอามารับประทานนะคะ ก็คือให้ดูนิดนึง เริ่มต้นวิธีการทำ รางจืดอย่างหวานกันนะคะ นี่ค่ะ เอารางจืดนะคะ ลวกก่อนนะคะ ผสมกับหญ้าหวาน ลวกทิ้งหนึ่งครั้งนะคะ เติมน้ำร้อนใหม่อีกหนึ่งรอบ อันนี้เราจะทำเป็นทั้งร้อนและเย็นนะคะ ก็เลยจะใช้น้ำร้อนเยอะหน่อย ขอปิดฝานิดนึง ค่ะ สีของรางจืดและหญ้าหวานนั้นออกเร็วมาก เรารอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้สีของเขาออกได้ดียิ่งขึ้น ตอนนี้ เราเห็นสีของเขาชัดเจนแล้วค่ะ นี่ แก้วเล็กนี่ก็คือชาร้อนนะคะ สีสวยใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำแข็งใส่หน่อยนะคะ นี่ใส่น้ำแข็งไปแล้ว เราก็ได้แล้วค่ะ รางจืดหวาน ชนิดร้อนและเย็น เหมาะสำหรับทุกๆคน รางจืดหวานนี้ทำได้ง่ายๆ คุณก็ทำได้นะคะ ลองดู